สบายดีพี่น้องสุขุสุคน พอๆกับซ่องสาวหนิงบ้านนาคือเก่าเนาะยามเช้า เดี๋ยวไปเบิ่งอัน ลูกชาย ไอ้เจมส์แล้วแอบขี่รถถีบเนาะ รถชนไอ้ได้ลูก รถมาเปล่า ไอ้คือบ่ขี่ล่องนี่เพื่อนเฮานี่ ไปขี่ไปดิ เอาอย่าขี่ออกใกล้พุ่นอย่าขี่แคมทางลูก ไป
ม้วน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 
น่ะเอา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  ขี่เข้าไปยังอ่ะนะ ฮะ เพิ่นเฮียนขี่รถ ขี่ไปลูกกู เบรกเด้อคำไทยนะ เลี้ยวมาบัดนี้ ถีบมาถีบมา เขาหลดเบี้ยวนะผ้าหลดล้มบ่ลูก นี่เป็นอะไรบัดนี้ เฮียนขี่รถได้รถใหม่ ก็รู้แม่เบิ่งเขาให้ดูรถมาได้อลูกเด้อ อันนี้เขามันเบี้ยวอะไรนี่ อ่าได้แม่เบ็ดให้ เขาเบี้ยวเนาะพี่น้องแปลงเขานิดหน่อย โอ้ยขี่ตรงๆเนี่ยลูก
ต้องตรงอ่ะ
เออ เบรกติลูกเอาขาลงไปยังเบรกแล้วก็เอาขาลง ทางพ่อเพิ่นก็ตัดหญ้าเบิ้นเบิ้นเบิ้นอยู่พุ่นแหละ มาได้ไหม เบิ่งหนทางพุ่นลูก รถมาได้อลูก เพิ่นจะว่าซิ่งถ้ารถตัวนี้ ล่มนะอย่าปั่นไว้หลายหัวเข่าสิแตก เยี่ยม ขี่ไปขี่มาก็ได้เนาะพี่น้อง ยังบ่แข็งปานใดยังเข้ามาพี่ ขี่เข้าไปเฮือนเฮาบ่เป็นบ่ ขี่น้ำปลาหยาบ่ได้บ่ เก็บเด้อหันทงยางโหลดอายนะ เก็บเป็นจูดลง มันสิขาวหุ่งอยู่ทั่วเฮือน ตัดแล้วก็เป็นเติร์ดเติร์ดทันเด็กผู้ตัดกระโผล่ออกมาแล้ว
ที่รถอยู่พื้นพื้นหัวกระเด้ง ที่รถ
บ่บ่มาขี่เป็นลูกยันรถตามอ้ายนี่นี่ขี่ไปนี่บ่ได้บ่
ที่มาได้
เลื่อนโหลดมาแล้วลูกเอ้ยเล่นไปเล่นมาหั่นน่ะ
เตะเวียนอยู่
โหลดเขาชดเหยียบแปรเสร็จนะได้ เก็บถุงก่อน ถุงโหลดลูกชายนั่นแหละ พากันแกะกับแม่ ให้จูด ทำความสะอาดเดินบ้านหก ปั่นเข้าไปเลย โอ้ยเห็นหัวอะไรอยากล้มแล้วเนาะ
แม่แม่ เด็กข้างลูกอยากของลูกว่ะ
นี่แต่ต้นกล้วยต้น อันนี้ก็ปลูกใหม่เนาะพี่น้องนี่นะ ต้นหมักมี่อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็หมักมี่ มะพร้าวอันนี้มะพร้าวน้ำหอมเนาะ ปลูกสามกกกกหนึ่งอยู่ทางในบ้านเนาะ อันนี้ กล้วยหอมน้อย มาเบิ่งกล้วยอีกพี่น้อง กำลังตื่นเนาะ มีอันนี้ด้วงกินเงาะเพิ่น กุดกระดุนอยู่ฮักออกเพิ่นมีด้วงอยู่ทางใน นี่เด้ กล้วยพี่น้องเอ้ย ตัวนั้นกำลังออกปีแล้วเด้ คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้อง บ๊ายบายพบพอกันคลิปหน้าเนาะ ตัดแล้วก็กวดไปให้งัวเนาะพี่น้อง นี่เลย แล้วก็ใส่โหลดออกไป งั้นนี่มันหยาหลายเนาะเดินกว้าง กวดเป็นกองเป็นกองทำมันลายก็เอารถไถมาใส่เนาะพี่น้องรถจักรเข้าไปกูเบิด เครือต้นหมูต้นแมวก็มี อันนี้ต้นมะขิเนาะปลูกปีกายนี่นี่เด้ เหลือเท่านี้เราปลูกสามเหงาอันนี้ก็กล้วยหอมน้อย อันนี้กล้วยเพิ่นได้ หอมใหญ่สุกเขียวว่าสัน ทางนั้นก็มีแต่มะฮุงมะเขือพุ่นดกดกเด้อพี่น้องผูกกกในพุ่น อันนี้เราเถาแล้วอันนี้ เห็ดสละเงืองสละงาง จักงามได้แล้วเพื่อนก็จะได้สาบข้าง มีเงินโอ้ย นี่ก็เห็ดเองกระตุกกระตาบพี่น้องเอ้ยพอได้อยู่เนาะ ตัดแล้วก็กวดเดี๋ยวหากวดก่อน